เฮ้ย
เฮ้ย เข้าแล้วเนี่ย
25 ว่ะ มึงว่าไงอ่ะ OPM มึงว่าไงอ่ะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม ROL ครับผม Ragnarok Landverse ที่เรารอคอยนะครับ ก็ นี่มันมีกิตตีบวกอยู่นะ ผมมีแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวจะเข้าไปฟาร์มแลบแล้ว จะมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ฟาร์มไว้นานแล้วก็เดี๋ยวมา ขวดกันหน่อยนะครับ บวก9 Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UG Phone UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UG Phone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะขอเคาะที่พอนเทล่าก่อนนะครับ แล้วไปปิดจบที่อัลเบอร์ตาแล้วมัน 100% นะเด1 2 3 4โอ้ยเฮีย มันก็ มีอีลูเทพตั้งหลายเม็ดอะหรือว่าจะซื้อดีวะมันไม่มีขายเลยเหรอ สักตัวเลยเหรอ
มี7ออนอ่ะ
โหซื้อได้3ตัว
ไม่มีตัวเดียวมั้ง7ออนอ่ะ
เยเค
<chuckles>
เอาเฮีย ไป โห ภาพจำยังชัดเจน
<chuckles>
แดงเลยปะเนี่ย จะได้กดหยุด record เลยสัตว์ เอ้ยโห มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วจริงเหรอวะเสียเนาะ
แม่งแต่มีตัวเดียวนี่มันแบบ
มัน
ไม่เหมือนตอนนั้นเลยนะ
ตอนนั้นนี่คือตีไม่ต้องคิดเฮียอะไรเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าแดงนะ
ไหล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 อ่ะ
สวยไปเฮ้ยติด โอ้โหสัตว์ ทำไม ของราคาถูกขนาดนี้แต่มันเสี่ยวจังเลยวะ
เพราะว่าในใจมึงนึกถึงบวก9อยู่ตอนนั้น
เราจะต้องไปให้ถึงเป้าหมาย อุ้ยเฮียเท้ากูจิกแล้วเนี่ยโอ้โห สงสัยมันกลัวคลิปสั้น กูต้องพึ่งพลังมึงแล้ว
อ้าวจริงแล้วเหรอ
OPM
โอ้โหเหี้ยมาถิ่นกูอีกแล้ว
ต้องพึ่งพลังมึงละถิ่นกูเอาไว้ปิดจบอะขอบวก7ก่อนได้ไหมมอลล็อกอะสัตว์เกมนู้นแตกรัวๆเลยขอมาเอินเกมนี้ละกันไม่ใช่คอนเลยนะไอ้เหี้ย อย่านะ เสียวจังเลยวะ เอ้ยตีแล้ว โอ้ย
โอ้ย
กูมีตัวเดียวจริงปะเนี่ย
เลี้ยง ฮะ
กูมีตัวเดียวจริงปะเนี่ยดื้อจัดเลยอะโอ้โหไอสัตว์ อยู่กันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน สวย7แล้ว โอ้ย
อืม
หนังเหนียว ไอสัตว์หนังเหนียวเกิน โหมันเผาอ่ะมันเผาอ่ะเผาไปก่อนนะเพื่อนไม่ต้องแตกเผาไป เผาไป เอาแล้ว
เข้า
เป็นเรื่องแล้วพี่เอ็ม
แล้วได้รวยแล้ว
ไอสัตว์ จ็อบอะ2คลิกรัวๆไปเลยเอินภายในเท่าไหร่เนี่ย5 นาที คลิปสั้นครับผมคลิปสั้น มัวติดไหมคลิกเนี่ย
ติดอะกูรู้สึกมึงกำลังจะได้
เฮ้ยกูก็ได้กลิ่นเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยถ้ากลิ่นตรงอันนี้ปกตินี่บวก15ก็เอากูเอาไม่อยู่นะ อุ้ยกูกดผิด โอ้โห
อุ้ยแล้วแตกด้วยโอ้โห อิน
เดี๋ยวนะ2 เม็ด โอ้
ก็คือบวก6เป็นบวก7แตกด้วย
แล้วกูไอสัตว์กูกล่าวว่าบวก9เลยกูรีบคลิกไอ้เหี้ยติดเกมนู้นไปหน่อย โอ้โหเหี้ยแล้วแตกด้วยอ่ะโอ้ โหพีเอ็ม
เนี่ยถ้าเมื่อกี้มึงยังอยู่เมืองกูนะ
กลิ่นมันยังไงกันแน่เนี่ยกลิ่นมันยังไงกันแน่เมื่อกี้กูมายืนหน้า
กูว่ามึง
NPC มึงยังบอกได้กลิ่นอยู่เลยนะ
แต่มึงก็บอกว่ามึงก็ได้กลิ่นเหมือนกันนี่
กูก็ได้กลิ่น
เหม็นหรือเปล่า
โอ้ยจมูกไม่ดีแล้วตอนเนี้ย
ตุตุ
แล้วบอกเลยนะปกติได้กินเหมือนกันนี่ไม่เคยพลาด
โอ้ย ไม่ไหววะ ไอสัตว์แล้วกูตอนเนี้ยกูรู้สึกเหมือนว่าจะมีภาษาขึ้น
มีกลิ่นแล้วเหรอ
<laughs> จอขาว กลิ่นมาจอขาวเลยตอนเนี้ยขึ้นแชทอะ
โอ้แล้วเหลือสอง
ขึ้นแล้ว ขึ้นยัง ขึ้นไป ยังโอ้โห เหนียว เสื้อตัวเดียวตีมา5 นาทีแล้วยังไม่แตกเลย เชี่ยไวเบกูเหลืออะไรแล้วเนี่ยโห1,900แล้วอะ ลงยันเฮียอะไรไว้เนี่ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยดึงมาต่อแล้วกันวะ
เอาเว้ย
สัตว์เอ้ย
เนี่ยตัวจริงตัวจริงมันต้องอย่างนี้
โอ้แล้วนี่มันอันนี้ทุนในการนี่เลยนะเนี่ยเอ้ามันชื่อมัน พิมพ์ผิดเหรอวะ
นี่ไงขึ้น
ไอสัตว์นี่ว่าทุนในการแบบโอ้โห
ดูดิหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว โอ้บวก9 120 110ห่วงกันน่าดูเลยตอนนี้กำลังหวดกันเลยดิ กูว่ากูทรงไม่ค่อยดีแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยแต่ก็ยังถล่มลึก ขนาดได้กินตู่ๆก็ยังถล่มลึกสัตว์เอ้ย
มึงจะไปเอิร์นแบบใหม่ไง
กูว่านะมันเป็นเพราะว่ากูอัดคลิปเนี่ย
ทุกที
เฮ้ย
<chuckles> อัดคลิปแล้วมีพลัง
โอเอ็มกูมีของมิ้นมาแล้วลืมเอามาขาย
ฮะ อะไรอะ
กูเหลือจะเชื่อเลยเนี่ยหินบาเลียกับลัตตี้ลิงโอ้ย
ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้วมิ้นมาแล้วไม่กดขาย ไอ้เหี้ยเลยจะเชื่อ มันยังขายออกอยู่ปะเนี่ย
โอ้ยบักแล้ว
โอ้ยเอาเสื้อก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วทีเนี้ย ต้องย้ายเมืองไหม
แล้วแต่สเต็ปใครสเต็ปมัน
แตกไปแล้วดิ หรือต้องไปผ่าย่อนวะ เอาเดี๋ยวบวก5นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูทรงก่อนแล้วกันอ่ะถ้าทรงดีก็ยาวจะทำให้ผิดหวังน้อง2 3การันตีอุ่นใจ5ไปสวย โอ้โหจะอยู่เลยไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้สัตว์อยู่ไม่ได้แล้วดิ
เฮ้ย พาย้อนพาย้วยเหรอ
เอ้ย ฟังแล้วแปลกๆกูขอละ ให้กูเถอะขาดแคลนอะไรได้โหอีรูนี่หมดไป30 กว่าเม็ดแล้วมั้งเนี่ย โห
ย้อนก็ไม่ค่อยดีนะ
สู้ขึ้นไป เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ต้องเบาแล้ว
อะไรวะเนี่ยมันยังไงกันวะ
อันนี้ตีแบบว่ากะแตกช่างแม่งแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ใช่กูคิดว่ากูสู้อยู่
เหรอ
กูตีสวนอะต้องแบบค่อยๆตีเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเสียวเวลารัวๆอย่างนี้ทีไร
ละเมียดเหรอ ไปเหรอแล้วติดไปดูคลิป ROM มาไงเฮ้ยปึ๊บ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  เอ้ย โอ้ยลั่นลั่นลั่น ลองตีใกล้ๆดิ1คลิก ฟุบ อ้าวภาษาอังกฤษไม่ขึ้นอุ่นใจ อุ่นใจ ขอ7หน่อยวะขอ7หน่อยวะอีรูเทพ2เม็ดเนี่ย เฮ้ยติด เอาแล
เฮ้ยเอาแล้ว
้วเอาแล้วเอาแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์วะพี่
45นี่แหละมั้ง ดูเทพเนี่ย
เอาวะเฮ้ย ติดไปได้สัตว์ อุ้ย
โอ้ย ทำไงอะทีนี้
ก็ต้อง8สดอะเดเฮีย โอ้โหไอ้รูเทพไปแล้วไอ้สัตว์ มันไม่มีที่ไหนแล้วเนาะใช่ไหม ติดไป อย่าทำให้พี่ผิดหวังน้อง แล้วพี่จะเบิ้ลไปเลย โห เมื่อกี้กูกล่าวว่าเบิ้ลไปเลย8ไปเลยสัตว์มันก็ยังเหนียวอยู่อย่าทำให้กูผิดหวังนะตัวเก่าบอกอะไรว่า4เฮ้ยแตกแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มีบวก7ขายวะ
มึงจะบวกอะไรมึงอ๋อมีรูเทพอยู่มีบวกเจ็ดขายอยู่อะเห็นแวบ
อยู่7ขายเหรอ19ออน กูมีออนไม่พอแล้วพอ หวย เราตีอะไรที่มันแบบสามารถเอิร์นได้บ้างวะเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วดิอย่างเงี้ยตีบวกอะกิจอะ
ๆอืม
15ออนไว้สัตว์
ก็ขึ้นไม่เยอะนะ
กูก็มีอยู่แล้วเนี่ยไอสัตว์ออนอะโดนสักอันดีไหมเนี่ยไอสัตว์
แล้วงี้มีใบมีอ๋อยังมีซื้อใบได้อยู่
ใบอะไรพี่
ใบ quest ใบลงแลบอะ
อ๋อใช้มูนเหรอไม่มีอะดิเนี่ยต้องเติมตังค์แล้วเนี่ยโอ
เอ้ยแต่ถ้านั้น10
้
15มึงเหลือ10ออนนี่
เหลือ10ออนคืออะไร
ก็คือซื้อได้
มึงจะบ้าเหรอกูเหลือ18นี่มันออนเก่า
อ๋อบัก
15ก็หมดแล้วเพทูวินแล้วไอ้เหี้ยขายออกหรือเปล่าอ่ะกีตาร์เนี่ยเปลืองเนาะเวลาตีบวกอะไรแบบเนี้ยแบบตีบวกแบบเราต้องใช้เงินอ่ะอุ้ย6
น่าจะขาย
7ก็ขายกันอย่างเงี้ยหรอเขาซื้อไปเคาะกันเหรอ
เออเขาเอาไป เออซื้อไปขวดกันต่อหรือเปล่า
เชี่ยอย่างเอาเลยว่ะไปเคาะ2ทีใช่ปะกึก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 
สามเลยปึ๊ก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 
โหยปึกปึกปึกไอ้เหี้ยโหซื้อ12 12ออนกันไงขึ้นไป15ตอนนี้แล้วบวก9มันขายออกไหมเนี่ยตีไปเนี่ยโหบวก10 4 9พี่
เออน่ะปึ๊ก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 
ปักปักปึกปึกไอสัตว์ร้องเป็นไก่เลย
ปึ๊ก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 
บวก9ขายไม่ออกไปเนี่ย
ขายยากเนี่ยต้อง10เนี่ยแหละ
โหมันไม่เหมือนเสื้อเนาะแล้วบวก10มันยากอะดิ
ยากอะไรคนเคยทำได้แล้วไม่ยากหรอก
โอ้ยเหี้ยหุ้นกันปะล่ะ
<chuckles>
<laughs>
หุ้นทำไมอ่ะ
หุ้นปะล่ะใช้ไวเบเนียมก็ไวเบเนียมกูอีโอลีก็โอลีกู
เอาหุ้นเท่าไหร่
ก็ครึ่งหนึ่งไงกีตาร์เนี่ยเอาบวกเท่าไหร่อ่ะบวก7ไปเลยปะล่ะไปเคาะจบ
โอ้โหเก็บมากี่ออนเนี่ย
24เองเมื่อกี้เห็นอะเดี๋ยวดูก่อนถูกสุดเท่าไหร่ไม่แพงนะ22เองเนี่ยพี่
สองคนละ11
11ออนเองถูกนะเว้ยเอาใส่การแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ปะ
ไม่ได้ดิ
เขาเอาไปใส่อะไรกันไม่รู้สุลต่านอ่ะมันก็ใส่มันก็ไฮด้านะอ๋อต้องใส่ไฮด้าแบบไอ้นี่ดิไฮด้า X เนี่ย24ออนนะเอาปะล่ะ
กูเดี๋ยวกูไม่มีตังค์ซื้อไอ้นี่อะดิ
ก็ Pay to win top up ใส่โค้ด
เออ
GAND เอาปะเนี่ยแล้วแต่มึงอ่ะไม่บังคับกัน
คนละเท่าไหร่คนละ11 เหรอ
คนละ 12ไงมัน24นี่ไง
มึงจะบวกอะไรเนี่ยจะบวก10เหรอ
มึงเอาเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ยบวก9มันจะขายออกเหรอ
ก็บวก10ไปดิอะโอลิเทพทุกดอกไม่มีโอลิธรรมดา
เอาเดี๋ยววะ เอาเดี๋ยวปักปักปึ๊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 ก
อ่ะมึงส่งออนมาดิ
เท่าไหร่11
12ไอ้เหี้ยนี่จะ11ให้ได้เลย
ปักปักปึ๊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 ก
สัตว์เอ้ย
ไหนอะ
<laughs> เป่าเดิมอะ X78 อะ
โอ้ยเหี้ยมันจะเป็นไงวะ
เอาถ้าเกิดได้บวก10เนี่ยให้กู
กูให้มึงเยอะกว่าเนาะ
ให้กูสัก55ได้ไหม 55%
ได้ ถือว่าสละโอลิ
ค่าโอลิกับไวเบไอ้สัตว์13 เม็ดนะเว้ยมันก็ต้องค้อนแดงก่อนอะไอ้เหี้ย
ปักปักปึ๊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 ก
มึงเลือกเมืองเลยไอ้สัตว์
แล้วแต่มึงเออเนี่ยกูว่ามึงมาแล้วแหละ
อ่ะกูไปอวตารละอ่ะงั้นละไปละต้องเอาจริงละทำเป็นทีเล่นทีจริงไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมายังอ่ะออนมายังหาเรื่องอะไรอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เก็บโอลิธรรมดาเลยเขาเป่าไปเลยเจอกูหน่อยสัตว์
ส่งไปละ
เจอกานดาเทพตีบวกหน่อยแล้วมีอันเดียวด้วยนะ24ออนอ่ะ2รูนะซื้อถูกนะ
<laughs> ดูให้ดี
2รูนะเนี่ย2รู
เออ
เอาละมึงไอสัตว์รวยขึ้นมาทำไงวะเนี่ยเฮียเท่าไหร่อ่ะ250ออนเหรอ500ออนลบ50เหรอเหลือ450เหรอเหลือ450คูณ55อ่ะให้กู250ออนแล้วกันมัน247 2
ให้ขายออกก่อนเถอะค่อยมาคิดราคา
8,500ว่ะโอ้โห 8,500 บาทว่ะกินอะไรดีวะ โอ้ยเฮียยามค่ำคืน
ไม่เคยรวมดวงนี้เลยนะ
เออนี่รวมพลังเลยอ่ะคลิกแรกรู้
ปักปักปึ๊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 ก
คลิกแรกรู้มากานดาซุปโนไอสัตว์เซิร์ฟนู้นมันบวกยากนะมันบวกเซิร์ฟนี้ดีกว่ามาละมึง เอาละมึง กูตรงนี้เลยคราวที่แล้วเนี่ยบวก10อะแต่คราวที่แล้วมันคลิกเดียวเลยขอ3คลิกไปเลยติดๆโอ้โห
ปักปักปึ๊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 ก โอ้ มึงจะใช้ลิธรรมดาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาใช้ทำเหี้ยอะไรแตกดิของมันแพงเวม กลับมาแล้ว โอ้โห
โอ้โห ไม่จริง
ไอสัตว์ มันเข้มจังวะ
เมืองนี้ดีจริงวะเนี่ย
มันไม่ให้กู8เลยอ่ะ เดี๋ยวถ้า8ไม่ได้นะไปละ โอ้โห
โอ้โห
แข็ง
โอ้
อ่ะมึงเลือกเมืองมาเลย
กูก็มอหลอกตลอดอยู่แล้วกูอะ
เมืองอะไร เอาไปสัตว์เอ้ย กี่เม็ดแล้วเนี่ยเมื่อกี้
หมดแล้วมั้งโอลิ
โหเมื่อกี้5 เม็ดอะ5 เม็ดแล้วนะกูเหลือจะเชื่อเดี๋ยวถ้าน้อยต้องเปลี่ยนมั้งไอ้นี่มั้งไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไม่มีถึง10
ทำไมกูรู้สึกแม่งอีเหี้ยอันเนี้ยแม่งตียากโอ้เสี่ยววะ
ติดไหมเนี่ยเออทำไมมันเสียวจังเลยวะติดแล้ว โห
โอ้โห
การลงทุนมีความเสี่ยง ไอ้เหี้ยไปธรรมดาวะเดี๋ยวไม่ถึง10น่ะ
เออไป โห
ไอ้เหี้ย
กูว่า เมืองนี้จะดีไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไง
มึงเลือกเอามึงเลือกบ้างวะ
เอา7ก่อนแล้วกัน โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
<chuckles> ปักปักปึ๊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 ก
พูดไม่ออกพูดไม่ออกเลยบวก7คืนแล้วไปขาย
แล้วดูกีตาร์ดิแม่งเหมือนแบบ
โอ้โห มันบวกยากมากอะ
แค่บวกแปดสักครั้งยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยอะ อย่านะ ไอ้45เนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้น8อะเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้ขึ้นยากนี่ทำไมมันไม่ขึ้นให้ ติดแล้ว โอ้
โอ้
เฮ้ย
อะไรหมดเนี่ย
บ้าโอลิหมดได้ไงอะเงินหมด
ตังค์
โอ้ไอ้เหี้ย ล่อกูตั้งเงินหมดอะมันตีทิ้งเท่าไหร่เนี่ย 20,000 พกไว้น้อยเหรอวะ6โหเวมมึงว่าไง
ว่าเปลี่ยนเมืองไหมแต่แม่ง
วายอนเหรอหมดแล้วนะ ไลท์ฮาวเส้น <laughs> ไปอะไรอ่ะ
ไป
แล้วก็มี
ไลฟ์เส้น
เนี่ย
ไลฟ์เส้นไม่ค่อยดี
ชายชุดดำอ่ะ
ใส่ชุดดำไหมชายชุดดำบ้างไหม
ไอ้เหี้ย
เสียวๆไว้เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วตอนเนี้ย
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเนี่ยกลิ่น <laughs> แรงมากเลยฉุนเลยตอนเนี้ยแสบจมูกละ ไอ้เหี้ย ไม่เป็นงั้นวะ เห็นแล้ว6 7สวย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ยังไงยังไง ทำไมมันเสียววะ
ขอแปดเถอะไอ้เหี้ยขอร้องขอแปด
<laughs> ไป เฮ้ย
แปดเข้า
โอ้ย
โอ้โห <chuckles>
สัตว์เหลือกี่เม็ดเนี่ยเหลือ5 เม็ดแล้วว่ากูจะรัวแล้วนะ ไป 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 อุ้ยโอเพมเหลือ2 เม็ดเหลือ2 เม็ด
เหี้ย ถ้าบวกเก้าก็ ยังไงวะอยู่ไปตั้งก็สายไป เฮ้ยแต่บวกถ้าบวก10โอริเทพมันเท่าไหร่วะ
มัน 20% มั้ง ยากไอ้เหี้ยกูต้องกูตีอ่ะโคตรยากอ่ะติดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เข้าแล้วเนี่ย
25 ว่ะ มึงว่าไงอ่ะ OPM มึงว่าไงอ่ะ
หรือว่าต้องกลับเมืองแต่หรือว่าเมืองนี้วะต้องที่นี่วะ
ไอ้เหี้ยมึงนี้มันมาเข้มมากเลยนะ
ไปเมืองเนี้ยไป
คลิกเดียวอ่ะมึงว่าไงอ่ะไม่ขายใช่ไหม
หรือไงอ่ะมันเท่าไหร่วะ
นี่มันล่อไวเบเนียมกูไปแบบ
ไปดูราคาดิดูราคาที่เท่าไหร่วะ
จุกเลย ปิดก่อนไอสัตว์เต็มไปหมดแล้ว
<coughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ยชื่อมันพิมพ์ยังไงวะแต่บวก9มันขายไม่ออกมานานแล้วประเด็นอะ มีหรือเปล่า อ๋อนี่เทีย90ออน
โอ้ยเหี้ยน้อยเนอะ
น้อยมากเลยไม่คุ้มอะ
ไม่คุ้มอะไปมึงไปต่อไป
กูต้องดูก่อนปะว่ามีแบบ ถูกกว่า90ไหม ไม่มี
มีด้วย
85ด้วยอะ คลิกเดียวเนาะ
เออ
มึงบ้าหรือเปล่าวะ คลิกเดียวไม่มาคลิกกัน เฮ้ย
เฮ้ย
โอพีเอ็ม
ปักปักปึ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 กเอ้ย
มึงว่าไงอ่ะ
เป็นบวก10
มึงว่าไงอ่ะ
โอเค โอ้เป็นการรวมพลังที่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวกูคืนให้นะ12 ออนเหรอ15กูให้15
เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมืองนี้มันเอาว่ะ
ไอสัตว์กานดาเทพตีบวกไอสัตว์เจ็ดแม่ โอ้ยเหี้ยแล้วเราจะเลิกได้ไงเกมเนี้ย
แล้วเราจะเลิกได้ไง
โอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ยลูกมีตังกินนมแล้วเนี่ย โอ้ โอลิเทพ13 เม็ดอะ หมดเลยอะพอดีเลยอะโอ้โห ให้เงินไปเด้เฮีย ถูกปะเนี่ย NPC ถูกตัวปะเนี่ย
ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน
ถูกตัวปะเนี่ย
คุยดีๆคุยดีๆ
ถูกตัวนะ
กลัวกลัว
ช่วยกันดูแล้วนะ โอ้โห โอ้ยที่กานดาบวก10อะ อันเดียวอะ
โอ้โหมึงนี่ของจริงไหวเชี่ยเรื่องบวก10เนี่ย
ไอ้เฮียแล้วมันมาจากบวก4อะไรนะ <laughs> ลงไป บวก2บวก3อะ
แล้วคือเม็ดสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห รวยกันอีกแล้วเวม โอ้ยประสานโอ้ยปิดคลิปก่อนเว้ยโอเค คลิปนี้นะผม ปิดคลิปเจอกันหวังว่าชาว ROL จะมาดูคลิปกันนะผม กระตุ้นยอดหน่อยนะเจอกันทุกคนสวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวย